ค่ะตอนนี้ กำลังจะไปเบิ่งวิธีการเขาทำข้าวตอกแตกนะคะ เป็นชุมชนหมู่บ้าน
คันขาดก็บ่ใส่ดอก
ที่น่ารัก
ตาลูกตา
ครัวละบอกครัวแล้วเหรอ
เพราะว่าจะได้อ่อน
บ่ ตาใส่เลือดก็ได้เลย
ครัวข้าวตอกแตกโอ้โห
มาเด้อมาขัวข้าวตอกแตก
อีสานเฮาแบบ
หยังเออหยังว่าไม่หยัง
ครัวข้าวตอกแตกเนาะ
เอาเออไปใส่เออมากินข้าวกินแล้วบ่ บ่แล้วไปซื้ออันนั่นมาให้
จะเป็นแบบนี้เด้อ
พูดไม่หุ่นหาตักแมว
ให้ เอาลง YouTube เด้อดิเด้อ <laughs> ทั่วโลกเจอเลยเห็นว่าเป็นข้าวอีหยังนะ ข้าวตอกแตกค่ะนี่ข้าวตอกแตก
บ้านบ้าน โอ้ยน่าคนลืมเอาใบมาให้
ทำจากข้าวไอ้
มีหวนอยู่
ข้าวเปลือกนี่แหละค่ะเอาข้าวเหนียว
ยังหุ่นละโอ้ยมาใหญ่แต่ว่ามันคือหัวใหญ่
ข้าวเหนียวแห้ง
เอาเด้อช่วย ตกแตกกายศาสตร์อีสาน
อันนี้แม่โพนี่แม่โพทำนี่
เอามาประมาณได้ กว่าเอามา
<laughs> เนี่ยค่ะมันจะเป็นแบบนี้นะคะ
คนตอนคนเปิดออกได้หมอไปก็
แบบประเภทอีสานเฮานี่ เอาไว้เฮ็ดขนม กินนี่ค่ะ
ไปดูที่สอน เอาไปถามอาการ ผู้จำปาแล้วหลงลืมคือกันก็ตู้พง เขาว่าแล้วยางหอดได้ดีกี้
คั่วแล้วคั่วแล้ว
โอ้ยเราลืมจะดูแล้ว แล้วเราบูจักเนาะ โดนแล้วอันนั้น แต่เฉพาะอัน
เขานี่ก็ค่ะ
ก็เห็นเราขี่รถเสร็จหรอก ก็โดนแล้วนั่น แล้วก็รู้เนี่ย
มันก็จะแตกออก ต้องใส่ไฟแบบร้อนบ่ฮะบ่เด้เนาะก็บ่ร้อนปานใด
ไอ้ กับบ่แม่นฮ้อนกับบ่แม่นอ่อนปานกลาง
จากนั้นก็จะเป็นขนมอีสานบ้านเฮาเอิ้นว่า ข้าวตอกแตก เอาไปใส่กะทิใส่ น้ำตาลแต่ทางภาคกลางเขาจะเรียก
วิทยาศาสตร์
กายศาสตร์เนาะ ภาคอีสานเขาก็เป็น ข้าวตอกแตก กำลังแตกแล้ว มันฝรั่งก็สิว่าพ็อปคอร์นนะแต่ว่ามันบ่แม่นมันเป็นข้าวเฮาเนาะ
ถ้าป๊อปคอร์นมันก็เป็นหยังกับดอกเล็กน้อยสมัยใหม่
พ็อปคอร์นพ็อปคอร์นนะ เออ
อันคุณยายป๊อปคอร์นบ่
พ็อปคอร์นเออก็เอิ้นว่า
ก็เลยว่าจ้าป๊อปคอร์นอีสานเฮาลูกว่าซั่น โอ้เด็กน้อยผู้ลางคนก็บ่รู้จักเด้อ
แม่น เรียกว่าป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นมันไม่ใช่
อ่า ก็เลยว่าจ้าป๊อปคอร์นอีสานตัวล่ะว่าซั่น
คล้ายๆกัน
แต่ยังไอ้มือ
เรื่อง
นี่ค่ะมันก็จะเป็นแบบนั้นเนี่ยนี่
นั่นอยู่ประเทศมันจะขอกินว่าย่า
เออนี่ไงนี่ไง
ขอกินป๊อปคอร์นเนี่ยมันว่า
ป๊อปคอร์น
เอามันก็รู้จักเว้าว่าซั่นน่ะ เด็กน้อยป๊อปคอร์นเนี่ย
เขาเอิ้นป๊อปคอร์นเด็กน้อย
กายศาสตร์
แตกดอก
มันคือกันกับอันนั้นเนาะ
เออ
เอามันรู้จักเว้าแท้เลยว่าสิ
ใช่พูด
เวลาขัว โอเคค่ะคลิปนี้แค่นี้นะคะไว้ชมใหม่อีกครั้ง
เอ้ยกาแฟดู